<sighs> เปิดไฟดีกว่า นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย เอ๊ะ มีเสียงระเบิดอะไรแถวนี้ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะ เราเพิ่งย้ายมาอยู่ที่เมืองนี้ รู้สึกเหงาจังเลย เปิดหน้าต่างดีกว่า หมู่บ้านนี้มันอะไรกันเนี่ย ทำไมมีเสียงระเบิดก็ไม่รู้ เหงาจังเลยอ่ะ ไม่มีเพื่อนเลย ไปหาเพื่อนข้างล่างดีกว่า บ้านหลังนั้น มีคนอยู่ด้วย แล้วก็มีคนกำลังจะบุกรุก ตายแล้ว เขากำลังมาบ้านเรา ปิด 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 ปิดหน้าต่าง มาบ้านเราแน่นอน เขาไม่มาหรอ งั้นเราออกไปดีกว่า โอเค คนนั้นเขาขึ้นขี่ม้าไปแล้ว ฮึบ สวัสดี สวัสดี
สวัสดีจ้า เธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อปุ๊ก ว่าแต่เมื่อกี้เราเห็นมีใครมาอยู่หน้าบ้านเธอเหรอ
มัน ใช่แล้วมันมีไอ้หน้าแมวอ่ะมันปาระเบิดบ้านเราอ่ะ
หรอ
ใช่
แล้วเธอล็อกประตูหรือเปล่า
เราล็อกแล้วน่ากลัวมากเลย
เราเพิ่งย้ายมาอยู่หมู่บ้านนี้ แถวนี้นี่คนเยอะจังเลยเนาะ
เฮ้ยดูสิมันขึ้นไปบ้านเธอแล้วนะ
เอาจริงเหรอ เดี๋ยวเราล็อกบ้านอยู่ มันเราล็อกบ้านอยู่
เราล็อกแล้วบ้านเราล็อกแล้วเธอไปบ้านเราทำไม
เอาเหรอ
นี่อุ้ย
โอ๊ย ทำ ทำไมเรามาอยู่หมู่บ้านแบบนี้เนี่ย เธอชื่อโยเหรอ
ใช่แล้วเราอ่ะเห็นบ้านต้นไม้ของเธออ่ะสูงมากเลยเราอยากลองขึ้นไปเล่นดูได้ไหมอ่ะ
ได้
ป้าเราขึ้นไปดูบ้านกันเถอะ
ไป ขึ้นมา ขึ้นมา นี่คือบ้านเราเอง
อู้
เออ
สูงจริงด้วยนะ
ตกไปที่ตายเลยนะ ระวังนะ
อุ้ย
อ่ะ เข้ามา เชิญ
ปะ
เดี๋ยวรีบล็อกประตูก่อน
โอ้
เออ นี่ บ้านเราวิวสวยไหม
สวยมากเลย อยู่สูงด้วยอ่ะดูสิ
นั่งก่อน นั่งก่อน เดี๋ยวเราเอาผลไม้มาให้กิน นั่งตรงนี้ก่อน
ได้เลย
ชอบอะไร แอปเปิลหรือส้ม
กล้วยมีไหมอ่ะ
เออ มีแต่กล้วย ส้มไม่มี <laughs> มีกล้วย
<laughs>
มีกล้วย มีกล้วย อ่ะอ่ะเดี๋ยวเอากล้วยให้นะ อ่ะ ให้กล้วยละ
อืม
อ่ะ ลองกินกล้วยดู
เหมือนลิงเลยเนาะชอบกินกล้วย
อร่อยเปล่า
อร่อยมากเลยงำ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 กล้วยนี่เธอไปซื้อมาจากที่ไหนอ่ะ
ตลาด เราไปตลาดมา เดี๋ยวเราเอาเอาเอาแอปเปิลมาให้ด้วย
โอเค อันนี้มันตัวอะไรอ่ะในทีวีอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าสุนัขจิ้งจอกนะ
โอ้วันก่อนเราก็ไปสวนสัตว์มานะ
หรอ เราก็ไปมา ไปที่ไหนมา
ซาฟารีเวิลด์ใช่แล้ว
เอาที่เดียวกันเล ย
อ้าวแล้วทำไมเราไม่เจอกันล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เออ ที่นั่นมีปลาโลมาด้วยนะ
<laughs> โอ้ปลาโลมาว่ายน้ำเก่งมากเลยเนาะไปเถอะเธอจะพาเราไปไหนอ้าวเจอระเบิดอีกแล้วเฮ้ย
หุยเธอ ระเบิดบ้านใครอะ ได้ยินเสียงระเบิดเปล่า เดี๋ยวขอส่องระเบิดก่อน ที่เนี่ย ที่หมู่บ้านเนี้ย มันมีนักวางระเบิดอยู่นะ
อื ม เหรอ
ใช่ไหม คนนั้นใช่ไหม คนที่จะมาระเบิดขว้างใส่บ้านเธอใช่ปะ
คนที่หน้าเหมือนแมวอะเธอ
เราไปจัดการล่ามันดีไหม เราจะไปจัดการหามือระเบิดหน้าแมวกันนะ
ไป ไป อุ๊ย
อุ้ย เรากดผิด
ไปเร็ว เราเปิดล็อกให้แล้ว ลงมาเลย
ลงไปเลย
อุ๊ยมันอยู่ที่ไหนอะ
ขึ้นรถกันดีกว่า สรุปเราจะไปหาไอ้หน้าแมวใช่ไหม
ใช่แล้วเราจะไปตามล่ากัน
ใช่คนข้างหน้าปะไอ้คนคนนี้ปะ คนนี้ปะ คนนี้ใช่ไหมเนี่ยหน้าแมว ใช่คนนี้ปะ
ใช่ใช่คนนี้แหละที่มันวางระเบิดแล้วอะ
ยิง ยิง
<giggles>
ยิง เราว่ามันคงจะเข็ดหลาบแล้วแหละ
<laughs> ดูสิ ดีนะเราใส่เสื้อเกราะกันกระสุนมาเลยไม่เป็นไรเลยอะ
เหรอเธอใส่อยู่เหรอ
ใช่ใช่
โอเค
<chuckles>
เราสั่งสอนมันเรียบร้อยแล้วไปอย่ามาบอมบ้านฉันอีก
ใช่ อืมมันปล่อยอะไรมาอีกแล้วอะเธอมันปล่อยอะไรมาอีก
อย่าเผา อย่ามาบ้านเราอีกนะ Don't bomb my house again
อุ้ย
เข้าใจไหม อย่ามาระเบิดใส่บ้านฉันอีก เธอจะได้สงกรานต์เหรอ เล่นด้วย เล่นด้วย
ฉีดอย่างเดียวฉีดอย่างเดียว
สุขสันต์วันสงกรานต์
เงียว <chuckles> รดน้ำต้นไม้แล้วกันเนาะ
โอเคนะ เราหายโกรธมันแล้วใช่ไหม
มันดูสิมันเอาปืนไปขู่ทั่วเลยอะดิ
มันเป็นคนนิสัยไม่ดีนะเนี่ย เราต้องแจ้งตำรวจ
ใช่แล้ว
ตรงนั้นมีคนขึ้นรถ เราไปกับเขาไหมนู่นนู่นนู่นคันนู้นคันนู้นคันนู้นเดี๋ยวขึ้นมาเร็ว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 วิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เร็ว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 
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เร็วเร็ว
ขึ้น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 รถขึ้นรถ
เออ
อุ้ยรถบ้านมันนี่หว่า
เออเราอยู่ในรถหรือยังอ้าวทำไมเราไม่อยู่ล่ะ
อ้าว นี่รถใคร
ว้าย
อ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ย นี่ใครขับเนี่ย เฮ้ย
อืมนั่นสิเดี๋ยวดูสิว้ายว้ายมันระเบิดระเบิดกับเราเลย
ว้าย เรา
อุ้ยดูสิ
มีห้าคนนะเนี่ยอ๋อสี่คนแล้ว เธอว่ามันจะพาพวกเราไปไหนกัน
ไอคนที่ขับอะมันรู้เรื่องไหมอะไปโรงเรียนหรือเปล่า
อ่ะมันไม่ อ้าว
อ้าว
รถของมันอะ
<laughs> รถหาย
รถหาย
รถหายไปแล้วอะ
รถดับเพลิง เออไม่เป็นไร อ้าวเดี๋ยว
อ้าว <chuckles> ทำไมเรามาอยู่บนกระบะนี้ล่ะ
อ้าว เดี๋ยวรอฉันด้วย รอด้วย
เร็ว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 
มันนั่งไม่ได้แล้วอะ
โอ้ยอยู่ข้างบนนี่อากาศสดชื่นมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราขับตามไปแป๊บนึง เดี๋ยวเราขับขับรถตามไป
มันจะพาเราไปไหนก็ไม่รู้น่ะ
เราจะไปช่วย
แต่ว่ามัน ลมมันเย็นดีนะเธอ
เธอถูกลักพาตัวเหรอ
ลมมันเย็นมากเลยดูสิ
เธอมีช่อง YouTube ไหมอ่ะ
มีสิ
จริงเหรอ
เราเพิ่งสร้างเองเนี่ยคลิปแรกของเราเลยนะ
หรอชื่อช่องอะไร
ช่องโยโย่แลนด์
ช่องโยโย่เลนโอเคเดี๋ยวเราจะไปติดตามช่องเธอนะแล้วเราจะคอยดูว่าช่องเธอมีอะไรบ้าง
เธอนี่โอ้โหขี่มอไซค์เก่งมากเลยอะเราไปด้วยได้ไหมอะ
เธอ ได้มาลงมา
<chuckles> ไปด้วยกันครับ
มาสิมาสิขึ้นมาขึ้นมาฮึบ
ไปเร็ว
เดี๋ยวนะ
อื
ฮึ
ม
บ
แว้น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 ว้า
ฮึบ ตรงนั้นเราเห็นคนเราเห็นคนอยู่เต็มเลยเมืองนี้นี่คนเยอะดีเนาะ
อู้วายไปชนเขาหรือเปล่านะ
เราตามคันนั้นไปดีกว่า
คันนั้นเขาจะไปไหนนะอ๊ะชน
ชนตูด
รถเมล์เธอชนรถเมล์นะปุ๊กไปชนรถเมล์ทำไม
เราลืมกดตังค์เราขอกดตังค์แป๊บนึง
จอดรถก่อนแล้วค่อยเข้าไปสิ
โอเคเดี๋ยวเรากดตังค์แป๊บนึงนะเราขอเปิดเปิดบัญชีก่อนก็กดตังค์ตรงนี้เหรอรับตังค์
อุ้ย
ว้าย
ระเบิดมาอีกแล้ว
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามัน
อุ้ย
อะไรอะ
มีโจรปล้นธนาคารหรือเปล่า
ไฟไหม้ข้างบนข้างบนข้างบน
อยู่ไหน ไหน
ข้างบนธนาคารมีระเบิด
อุ้ย
นี่ไงคนนี้ไงคนปล้นนี่ไงขึ้นมาเร็ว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 ขึ้นมาไอคนเนี้ยที่ปล้นธนาคารเนี่ยคนเนี้ย
อะไร ไป ไปเลยไปเลยไปเลยทำไงล่ะ
ขวางมัน
ปืนยิงมันเลยไหม
ขวางมันขวางมันเดี๋ยวเราจัดการให้เดี๋ยวเราจัดการให้จัดการให้คนนี้ปล้นธนาคารขวางเราขวางให้เราขวางให้เราไม่ให้มันเราจะไม่ให้มันไปโอ้มันหนีไปแล้วเธอถูกโจรลักพาตัวไปด้วยเหรอ
เฮ้ยเรายิงมันอยู่นะทำไมมันไม่ตายล่ะ
เราขวางให้เราขวางให้เราขวางให้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเราขวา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 งให้อยู่แป๊บนึงเธอจัดการมันเราจับมันไม่ได้แล้วอ่ะอ่านั่นไงมันออกมาแล้วมันอ๋อมันเอาเงินเข้าบ้านมัน
นี่ <chuckles> เฮ้ย
บ้านมันอยู่ในนี้มันอยู่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ขโมยคนเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้มันเข้าบ้านมันไปนี่ไง
นี
นี่ไงนี่ไงบ้านของมันนี่ไงเร็วเร็วเร็วรีบเข้าบ้านรีบเข้ามา
่ อุ้ย เฮ้ย
นี่แหละบ้านของขโมย
นี่ไง
นี่ไงมันถือเงินอยู่เดี๋ยวรอมันเปิดตู้เซฟนะ
ขโมยนี่ไง หยิบออกมาได้ไหม
เราเอาเงินคืนมาแล้วเธอหยิบเงินออกมาเร็วเธอหยิบเงินจากตู้เซฟออกมาเร็วโย
เราหยิบไม่ได้เฮ้ยมันชนมันขี่คอเรานะมันขี่คอเรา
โยเราบอกให้หยิบ โยเรา เธอเธอเธอพามันไปตำรวจพามันไปสถานีตำรวจเธอเธอพามันไปสถานีตำรวจเร็ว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 มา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 สถานีตำรวจเร็ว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 
เออ เฮ้ย <chuckles> ทำไมเราลงตรงไหนเนี่ย
มานี่มานี่มานี่ไปสถานีตำรวจสถานีตำรวจเอามา
<chuckles>
มามามาเร็ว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 สถานีตำรวจนี่ไงนี่ไงนี่ไงสถานีตำรวจ
นี่นี่นี่โอ้
เดี๋ยวเราเป็นตำรวจให้แป๊บนึง
เฮ้ย
มันหนี
เราลงไปแล้ว
มันหนี เดี๋ยวเราเป็นตำรวจให้ เดี๋ยวเราไปจับจับมันให้ มันหนีใช่ไหม
เธอ เธอมันหนีขึ้นไปกับไปที่เดิมอีกแล้วอะ
รีบไปก่อนมันจะล็อกห้อง รีบไปก่อนจะมันจะล็อกห้อง
เร็ว
โจรปล้นธนาคาร
อืม
เธอมันล็อกบ้านแล้วอะเข้าไม่ได้อะ
ห้องไหนเนี่ยมันล็อกห้องเราแล้วแน่เลยอะ
เธออยู่ในห้องกับมันเหรอ
ไม่ฉันอยู่ข้างนอกห้องนะเนี่ยเธอ ฉันไปต่อไม่ได้แล้ว
ไหนเธออยู่ไหน
ฉันลงไปข้างล่างนะ
นั่นแหละ โจรมันอยู่ห้องนี้แหละ
โอ้ฉันเข้าผิดห้องแล้วเนี่ย
<laughs> เธอทำอะไร
<laughs>
เราเป็นตำรวจ เนี่ยเห็นปะ เราไปรับหน้าที่เป็นตำรวจมา
เฮ้ยมันมาแล้วมันจะเปิดมัน
มันจะเปิดประตูไหม
ตีลังกาโชว์แล้วอะ
เดี๋ยวเราจะบอกว่าเอาเงินคืนมา
ดูสิ โนมันบอกโนอะมันบอกโนอะ
มันไม่ยอมคืนเงิน มันโจรคนนี้นี่มัน
<laughs>
<laughs> มันน่าเกลียดจริงๆ
อุ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
จริงเหรอ จริงปะเนี่ย
ตายแล้วมันตายแล้วเห็นไหมมัน
ไม่เห็น
ตีลังกาใหญ่เลย
ไม่เห็น โยขอบคุณนะที่มาร่วมปฏิบัติการตามล่าหาโจรด้วยกันน่ะ
ยินดีเลยจ้า
สรุปเรายังจับโจรไม่ได้ใช่ไหม
ยังเลย
แต่เราจะเฝ้า
เดี๋ยวเราจะแจ้ง
แจ้งตำรวจ
ไปที่สถานีตำรวจอีกทีนึงนะ
ไงอยู่ตรงข้ามเนี่ย เดี๋ยวเราจะรอกันอยู่ตรงนี้ทั้งคืนเลยเนาะ
อืม ใช่แล้ว
รอจนกว่ามันจะลงมานะ <laughs> โอเค
เฮ้ยฝนตกฝนตก
พี่ปุ๊กกับพี่โยจะเฝ้าโจรตรงนี้แหละ
นี่มีร่มด้วยนะ
เราเราเฝ้าโจรอยู่ตรงนี้แหละ โอเคนะ เจอกันใหม่ part หน้านะ แล้วพรุ่งนี้ เรามาจับโจรกันต่อเนาะ
บายบายจ้าทุกคน
โอเค เจอกันใหม่ค่ะทุกคน
เป็นเด็กดีนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย